สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พ่อบ้านใจกล้าขอแสดงความยินดีกับชัยพล ใจถึงมาก ตวาดยายแตน ลั่นบ้าน เก่งพอๆกับแอดคม ตอนหือ กับไอวิ หม้อเล็กไม่มีผิด แค่ยายแตนบอกชัยพลดีๆ ให้เอาผ้าไปซัก ชัยพลของขึ้นทันทีตวาดลั่น แฟบหมด แหม ยายแตน นี่กลัวหัวหดทันที รีบไปซื้อแฟบมาให้ชัยพล ฮ่าฮ่าฮ่า ซักผ้าเสร็จแล้ว ชัยพลตวาดอีก จะเอากุญแจรถ ต้องรีบไป จะเอาผ้าไปตาก ว่าสั้นน่ะ กลัวว่าจะถึงตาก แดดจะหมดเสียก่อน ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า โมงหนึ่ง หลวงพ่อกับป้า ไม่นับหนู ได้โมงหนึ่ง ถัดมานะครับบอกว่า กว่าจะไปถึงตาก ไม่ต้องตากกันพอดี เฮ้อ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่า เหมือนแอดคมเลย ถัดมานะครับบอกว่า ไม่กล้าเม้นครับ เรื่องนี้น่ะ กลัวเข้าตัว ตอนนี้น่ะ มือเปียกๆด้วย กลัวน้ำเข้าโทรศัพท์ ถัดมานะครับบอกว่า ป่านนี้ป้าแตนน่ะขำกลิ้งแล้วล่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ตั้งใจอ่านมากค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เอาผ้าไปตากที่ชากังลาวเลยค่ะลุง วงเล็บจังหวัดตาก ชากังลาว ชื่อเก่าเมืองกำแพงเพชร ถัดมานะครับบอกว่า อ่านบทความของคุณบุหลัน แล้วน่ะต้องอมยิ้ม เราตั้งใจอ่านทุกครั้ง เพราะในแต่ละครั้งน่ะจะมีมุกขำๆซ่อนอยู่ด้วย ถัดมานะครับบอกว่า ป้ามีมุกให้ฮาได้ตลอด ถัดมานะครับบอกว่า เมื่อวานขับสามล้อไปส่งปู่ที่สกล ป้าแตนนั่งตากแดด ตูดระบมวันนี้ เลยบอกให้ลุงทำงานบ้านไปนะ ฉันจะพักตูดหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่า ลุงชัยพลน่ะ เป็นคนเก่ง ถัดมานะครับบอกว่า อย่าหือกับลุงพล ระวังเสื้อผ้าจะไม่เหลือ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณสุกิจ ภูลศรีเกษม หรือทนายสุกิจนะครับ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ การแก้กรรมหรือแก้เคล็ดบนเขาเป็นเรื่องไสยศาสตร์ รับฟังเป็นพยานหลักฐานในคดีได้หรือไม่ โดยดอกเตอร์สุกิจ ภูลศรีเกษม นักวิชาการด้านกฎหมายวงเล็บศึกษากรณีหมอปลา แจงลุงพลปักธูปกลับหัว แก้คุณไสยจากผู้ไม่หวังดี คดีน้องชมพู่นั้น การชันสูตรพลิกศพได้เสร็จสิ้นไปแล้ว ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย หรือล่วงละเมิดทางเพศ แพทยสภายืนยันว่า น้องชมพู่นั้นอาจขาดสารอาหารถึงแก่ความตาย นั้นเป็นไปได้สูง การผ่าศพน้องชมพู่ในครั้งที่สองนั้น แพทยสภา ยืนยันว่า สถาบันนิติเวช วิทยาสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีอำนาจทำได้เนื่องจากไม่ได้ขออนุญาตจากแพทยสภา คดีนี้ข้อเท็จจริง รับฟังได้เป็นที่ยุติตามที่แพทย์ชันสูตรพลิกศพ ยืนยันว่า น้องชมพู่นั้นตายในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น เมื่อน้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านตอนเช้าวันที่ สิบเอ็ด จริง จึงมีเหตุผลสนับสนุนว่าผู้ตายอาจจะขาดน้ำและขาดอาหารได้ สาเหตุการตายก็น่าจะเกิดจากการ พลัดหลง และขาดสารอาหารตามที่แพทยสภาตั้งข้อสันนิษฐานไว้ได้ ความผิดฐานพรากเด็กหรือทอดทิ้งเด็กและอำพรางศพนั้นไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นพยานแวดล้อมผู้กระทำความผิดก็ไม่มีมูลเหตุจูงใจอะไรที่ผู้กระทำผิดต้องทำ ต่อมาหมอปลา แจง ว่าลุงพลปักธูปกลับหัว แก้คุณไสย จากผู้ไม่หวังดี ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝง หากนักสืบหัวล้านซึ่งเป็นกรรมกร มีพยานหลักฐานจริง เหตุใดกรรมกร ต้องไปแก้เคล็ดบนเขาขอถอนคำสาปแช่ง ของคนที่ปักธูปกลับหัว และขอให้ความจริงต่างๆปรากฏโดยเร็วนั้น จึงเป็นกรณีศึกษา หากเป็นเรื่องไสยศาสตร์ไม่อาจนำมาเป็นพยานหลักฐาน ในคดีได้ แนวทางการสอบสวน เป็นพยานบอกเล่า ถ้าพยานพูดความจริงในศาลจะเกิดขึ้นกับห้อยและโหน แต่ที่แน่ๆนั้นพยานหลักฐาน จะพอฟ้องหรือไม่นั้นสังคมกำลังจับตามองอยู่นะครับนะครับ ดอกเตอร์สุกิจ พูลศรีเกษม ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ บทพิสูจน์อัยการลุงพล หกสี่ เมื่อสุวัฒน์พลาดจับลุงพล ซึ่งไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ เป็นผู้อุ้มน้องไป ตอนเกือบเก้าโมงเช้า ทางตันจึงเกิดขึ้นเพราะขณะนั้น ลุงอยู่ห่างบ้านน้องเกือบสามกิโลเมตรพร้อมญาติอีกหกคน ลุงเข้าร่วมตามหาบ่ายสองเศษ หลังจากตำรวจป่าไม้ชาวบ้าน สองถึงสามร้อย คนค้นหามาแล้วห้าชั่วโมงโอกาสที่ลุงเอาน้องไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลักฐานอื่นๆที่เชื่อมโยงถึงลุงพล จึงไม่มี แต่วิธีการที่ตำรวจหาเส้นผมมาอย่างไรไม่มีใครทราบ ยุติธรรมด้านนี้จึงไม่เกิดขึ้นเลย การสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องไปที่อัยการของตำรวจจึงอึดอัดมาก พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแบบนี้ด้วยหรือ ถ้าสำนวนส่งอัยการท่านจะทำอย่างไร หากยื่นฟ้องศาลเพราะเกรงใจ อัยการจะกลายเป็นทางผ่านของสำนวน อัยการมีความรู้ที่สั่งสมมาหลายสิบปี มีดุลยพินิจ คือชำนาญ พหูสูตร ความรอบรู้ รอบตัวดีกว่าคนอื่น ถือว่าใกล้เคียงศาล อัยการจึงกลายเป็นด่านกรองความยุติธรรมให้ผู้ต้องหา ถ้าท่านกรองคดีลุงพลไม่ได้ความยุติธรรมของไทยย่อมล้มเหลว ซึ่งอันตรายมากไปจับคนไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ เป็นผู้ต้องหา ชาวไทยชาวโลก นั่งยิ้มรอดู อยู่ชนิดตาไม่กระพริบ อัยการจึงเหลือทางเดียว ไม่ยื่นฟ้องลุง ส่วนตำรวจจะจับผู้ร้ายตัวจริง หลายคนหรือไม่ ก็แล้วแต่ใจท่าน ขอ เอฟ ซี ลุงพลมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า ยุติธรรมไทยยังคงมีอยู่ในพศนี้ ลุงไม่ถึงศาล สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมล ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพ โดยมีข้อความดังนี้ครับ แบ่งปันรายได้สักประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ไปช่วยสังคมด้วยการบริจาคแอลกอฮอล์ ห้าสิบ ขวด หน้ากากอนามัย เจ็ดสิบ กล่อง ที่อบจ.สกลนคร ตามแนวคิดดีๆของท่าน นายกชูพงศ์ ผมมาช่วยแบ่งเบางานราชการตามกำลังศรัทธาครับ รอบต่อไปสั่งสเปรย์แอลกอฮอล์ร่วมกันกับทีมมั่งมี ห้าร้อย ขวด จะไปแจกให้ชาวบ้าน ร้านตลาดกันเพื่อลดอัตราเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เรามาร่วมกันคนละไม้คนละมือเพื่อให้ผ่านวิกฤตนี้ให้ได้ ทุกท่านรักษาตัวให้ดีๆนะครับ เป็นห่วงเด้อ ปลอ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยคนในละแวก ใกล้เคียง ท่านตามกำลังนะครับ อ้อ คุณผู้หญิงที่ยืนข้างๆ ไม่ใช่ภรรยานะครับ เป็นเจ้าหน้าที่อบจ.สกลนครครับ เดี๋ยวมีดราม่าเข้าบ้านไม่ได้ อ้อ คนถ่ายรูปภรรยาเป็นคนถ่ายครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาชื่นชมนะครับ คนแรกบอกว่ากราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าสุดยอดครับ ทำสิ่งดีๆมากน้อยก็เป็นบุญกุศลครับ ถัดมานะครับบอกว่า สาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า อ้อกางเกงหลวมไปนะครับท่านทนายวงเล็บผอมเพรียว ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณค่ะท่าน เพราะท่านคือที่หนึ่ง ในกองทัพ ทำด้วยรักและเคารพ ถัดมานะครับบอกว่า ขอให้ครอบครัวคุณทนายมีความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า สาธุสาธุสาธุค่ะลุงทนายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าสาธุครับ เหมือนท่านทนายจะกลัวเมียเหมือนผมเลยครับ ถัดมานะครับบอกว่าอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ท่านทนาย